สวัสดีครับ วันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งเพื่อนำความรู้สาระดีๆมามอบให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆออกมาท่องเที่ยวครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับ ก็คือพิพิธภัณฑ์ชุมชนสระโกสินารายณ์นะครับ พิพิธภัณฑ์ชุมชนสระโกสินารายณ์นะครับ ตั้งอยู่ในตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นที่รวบรวมของเก่าของโบราณนะครับ ตั้งแต่สมัยพุทธศตวรรษที่ สิบแปด นะครับ หรือว่าสมัยลพบุรีนะครับ ภายในมีการจัดแสดงนะครับ วัตถุโบราณต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาเพื่อนๆมาชมพิพิธภัณฑ์ชุมชนสระโกสินารายณ์นะครับ แล้วก็จะพาเดินชมด้านในนะครับ ว่าที่นี่มีของเก่าของโบราณอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามช่างประปาฉบับบ้านๆเข้าไปชมได้เลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็คือบริเวณด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์ชุมชนสระโกสินารายณ์นะครับ เพื่อนๆนะครับที่ต้องการมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ก็สามารถตั้ง จี พี เอส ได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาอยู่ในตัวอำเภอบ้านโป่งนะครับ เพื่อนๆก็กด จี พี เอส นำทางมานะครับ ก็จะนำทางมายังสถานที่แห่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปในพิพิธภัณฑ์นะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณลานจอดรถนะครับ เพื่อนๆก็สามารถจอดรถบริเวณลานด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมภายในพิพิธภัณฑ์ครับ เดี๋ยวตามไปรับชมเลยนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ เดินมาจากบริเวณประตูด้านข้างนะครับ ที่เป็นลานจอดรถแล้วนะครับ เราก็เดินเลาะมาตามทางนะครับ อันนี้ก็ จะเห็นสิ่งปลูกสร้างนะครับ ที่ทำเป็นลักษณะโบราณนะครับ มาตลอดทางเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นทางเข้านะครับของพิพิธภัณฑ์ชุมชนนะครับสระโกสินารายณ์นะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะมีบ่อน้ำนะครับ แล้วก็มีปลาคาร์ฟค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีรูปปั้นโบราณต่างๆนะครับ ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าพิพิธภัณฑ์นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในพิพิธภัณฑ์นะครับ เดี๋ยวตามช่างประปาไปเลยครับ สำหรับเมื่อเพื่อนๆนะครับเข้ามาในพิพิธภัณฑ์ชุมชนสระโกสินารายณ์นะครับนี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆเข้ามาภายในตัวพิพิธภัณฑ์นะครับ เพื่อนๆนะครับที่ต้องการมาท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์ชุมชนสระโกสินารายณ์นะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ ลงชื่อเข้าชมนะครับ ที่นี่นะครับไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ นะครับเพื่อนๆที่ผ่านมาทางอำเภอบ้านโป่งนะครับ ก็สามารถเข้ามาแวะท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์ชุมชนสระโกสินารายณ์ได้นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมภายในพิพิธภัณฑ์ครับ เดี๋ยวตามช่างประปาฉบับบ้านๆไปเลยครับ อันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆเดินเข้ามาภายในบริเวณพิพิธภัณฑ์นะครับนี่ครับก็เป็นลักษณะทางเดินนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะมีของเก่านะครับ นี่นะครับ อยู่ ตามบริเวณด้านข้างนะครับ ของผนังทางเดินนะครับ นี่นะครับ ก็ จะมีเป็นลักษณะช่องนะครับ แล้วก็ใส่ไว้แล้วก็จะมีป้ายบอกนะครับ รายละเอียดนะครับ ว่าสิ่งของสิ่งนี้เป็นอะไรนะครับ นี่นะครับ เราเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ภายในบริเวณด้านในนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นห้องแรกนะครับ ที่มีการจัดแสดงของเก่าของโบราณนะครับ แล้วก็จะมีป้ายนะครับ วัฒนธรรมเขมรโบราณนะครับ ในลุ่มน้ำแม่กลองนะครับ ก็จะมีเป็นรูปถ่ายต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆชมนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นจุดแรกนะครับ ที่เราเดินทะลุเข้ามาจากบริเวณด้านหน้านะครับ ก็จะมีเป็นลักษณะของเก่าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในเรื่อยๆเลยครับ จุดนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ในพิพิธภัณฑ์ชุมชนสระโกสินารายณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดจัดแสดงนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นทางเดินแบบนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นประวัติการขุดค้นหานะครับ สมัยก่อนนะครับ ที่ว่าเราขุดค้นหาวัตถุโบราณนะครับ นี่นะครับก็เป็นการจำลองนะครับ ว่ามีการขุดค้นหาแบบใดนะครับ แล้วก็บริเวณด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นวัตถุโบราณนะครับ ที่มีการขุดค้นพบนะครับ รวมถึงจะมีป้ายประวัตินะครับ เกี่ยวกับการขุดค้นทางโบราณคดีนะครับ เป็นเมืองโบราณคดีสระโกสินารายณ์นะครับ พศสองพันห้าร้อยเก้านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ชมสิ่งของต่างๆนะครับ ภายในพิพิธภัณฑ์ชุมชนสระโกสินารายณ์นะครับ ว่าที่นี่จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามช่างประปาฉบับบ้านๆไปเลยครับ อันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆชมภายในพิพิธภัณฑ์ชุมชนนะครับสระโกสินารายณ์นะครับ ที่นี่นะครับก็จะมีบอร์ดจัดแสดงต่างๆนะครับ นี่นะครับก็เป็นบอร์ดเกี่ยวกับบ้านเมืองในเขตภาคกลางของประเทศไทยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ เพื่อนๆต้องมาอ่านดูนะครับ ถ้ามีความสนใจนะครับ เกี่ยวกับประวัติของเก่านะครับ อันนี้ก็ส่วนมากจะเป็นสมัยทวารวดีนะครับ หรือว่าสมัยลพบุรีนะครับ นี่นะครับ เป็นศิลปะทางเขมรนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเป็นบอร์ดการจัดแสดงนะครับ ต่างๆนะครับ พร้อมคำอธิบายนะครับ ก็จะเป็นทางเดินนะครับ ให้เพื่อนๆเดินมาเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นพระพักตร์นะครับ ของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรจำลองนะครับ นี่นะครับ เป็นพระพักตร์ที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ที่พิพิธภัณฑ์ชุมชนสระโกสินารายณ์ก็ได้จำลองไว้นะครับ นี่ครับ ค่อนข้างเก่าและสวยงามเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปปั้นนะครับ อยู่ภายใน ปราสาทจำลองนะครับ นี่นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆเดินมาเรื่อยๆนะครับ ลักษณะของพิพิธภัณฑ์ที่นี่นะครับ ก็จะเป็นทางเดินวนมาเรื่อยๆนะครับ จะไม่มีทางแยกนะครับ แต่ว่าสามารถเดินเลาะเลาะเลาะไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในพิพิธภัณฑ์ห้องถัดไปได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นห้องจัดแสดงอีกห้องนึงนะครับ ของพิพิธภัณฑ์ชุมชนนะครับสระโกสินารายณ์นะครับ เราก็เดินกันมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลนะครับ ที่ตั้งอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นศาลพ่อปู่สระน้ำทิพย์นะครับ นี่นะครับ ก็ตั้งอยู่ภายในบริเวณพิพิธภัณฑ์เลยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นพระนะครับ นี่นะครับ ประดิษฐานอยู่ทั้งหมดสามองค์นะครับ ก็เป็นพระในยุคสมัยลพบุรีทั้งหมดเลยนะครับ เก่าๆเลยนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นทางเดินนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีการจัดแสดงเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ รูปแบบต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีป้ายนะครับ บอกว่าที่นี่ที่จัดแสดงนี้คืออะไรนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ ที่มาท่องเที่ยวก็สามารถอ่านได้แต่ละจุดเลยนะครับ แล้วเราก็จะเดินกันไปเรื่อยๆนะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆเดินมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะเทวรูปนะครับ ปูนปั้นอีกเทวรูปนึงนะครับ อันนี้ก็มีชื่อว่านางปัชญาปรมิตานะครับ เพื่อนๆที่ต้องการทราบประวัตินะครับ ก็สามารถมาอ่านได้ตรงบริเวณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นบริเวณห้องนะครับ หรือว่าเป็นทางเดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีเป็นบอร์ดการจัดแสดงนะครับ พร้อมกับบอกประวัติต่างๆนะครับ ของรูปปั้นนะครับ นี่นะครับเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเปล่งรัศมีนะครับ นี่นะครับ ก็มีอธิบายไว้นะครับ แล้วก็ทางด้านขวามือนะครับ ก็จะมีรูปปูนปั้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเขียนว่าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เราก็มีทางเดินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องเล็กๆอีกห้องนึงนะครับ เดี๋ยวเราเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ ภายในพิพิธภัณฑ์ชุมชนสระโกสินารายณ์ครับสำหรับห้องนี้นะครับ ก็เป็นการจัดแสดงพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเปล่งรัศมีนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเทวรูปนะครับ หนึ่งในห้าองค์นะครับ ที่พบในประเทศไทยนะครับ เพื่อนๆที่มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ชุมชนสระโกสินารายณ์นะครับ ก็มากราบขอพรตรงบริเวณนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นพระเป็นเทวรูปนะครับ ที่ค่อนข้างสวยงามและสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะครับ ภายในพิพิธภัณฑ์ชุมชนสระโกสินารายณ์ครับสำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ พิพิธภัณฑ์นะครับ ชุมชนสระโกสินารายณ์นะครับ ก็ได้จำลองนะครับ สถานีสระโกสินารายณ์นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีป้ายอยู่นะครับ สถานีสระโกสินารายณ์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหัวรถจักรไอน้ำนะครับ ที่ทางพิพิธภัณฑ์ได้จำลองไว้ในห้องนี้นะครับ นี่นะครับ จะเขียนว่าสถานีสระโกสินารายณ์นะครับ แล้วก็บริเวณของผนังนะครับ ก็จะเป็นประวัตินะครับ การก่อสร้างรถไฟในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ แล้วก็ ทางรถไฟสายมรณะนะครับ ก็จะมีเป็นรูปถ่ายเก่าๆนะครับ แล้วก็จะมีประวัติต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้เข้ามารับชมนะครับ ว่าสมัยก่อนนะครับ รถไฟในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ที่ผ่านบริเวณนี้นะครับ มีลักษณะการก่อสร้างและสถานที่เป็นแบบใดนะครับ นี่นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆเข้ามาดูนะครับ ภายในห้องส่วนหนึ่งนะครับ ของพิพิธภัณฑ์ชุมชนสระโกสินารายณ์นะครับ อันนี้เป็นเก้าอี้รถไฟนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีบอร์ดการจัดแสดงต่างๆนะครับ ภายในห้องนี้เลยนะครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ เราจะเดินมาเรื่อยๆเลยนะครับ เข้ามาในแต่ละห้องนะครับ แล้วก็จะมีทางออกนะครับ ก็เราก็จะเดินเดินเดินเลาะไปแต่ละห้องเลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆไปชมห้องอื่นๆของพิพิธภัณฑ์ชุมชนสระโกสินารายณ์ครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์ชุมชนสระโกสินารายณ์นะครับ ตำบลท่าผา อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่นี่ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ที่เก็บรวบรวมของเก่าของโบราณนะครับ เป็นเทวรูปต่างๆนะครับ ในสมัยพุทธศตวรรษที่ สิบแปด นะครับ หรือสมัยลพบุรีนะครับ เพื่อนๆที่ชอบศิลปะเก่าๆนะครับ สมัยยุคทวาราวดีนะครับ หรือว่าสมัยลพบุรีนะครับ เพื่อนๆที่ผ่านมาทางอำเภอบ้านโป่งนะครับ ก็สามารถมาชม พิพิธภัณฑ์ชุมชนแห่งนี้ได้นะครับ นี่นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็เดินออกมาทางบริเวณด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานแขวนนะครับ นี่นะครับ เราจะมาคนละทางนะครับ กับทางเข้านะครับ ทางเข้าเราจะเข้ามาจากบริเวณลานจอดรถ แล้วก็มีประตูเข้านะครับ แต่นี้เรามาทะลุออกมาจากประตูทางเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับ ตรงมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะสะพานแขวนแบบนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับของ พิพิธภัณฑ์ชุมชนสระโกสินารายณ์นะครับ เรามาพิพิธภัณฑ์แล้วแต่เดี๋ยวยังไม่เห็นสระนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเดินผ่านสะพานแขวนนี้นะครับ แล้วก็ไปชมสระโกสินารายณ์นะครับว่า จะเป็นลักษณะรูปแบบอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตามช่างประปาฉบับบ้านๆไปชมเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับก็คือบริเวณสระโกสินารายณ์นะครับ ก็เป็นลักษณะสระน้ำนะครับที่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ แล้วก็จะมีถนนโดยรอบเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจนะครับของคนในตำบลท่าผานะครับ สามารถมาวิ่งออกกำลังกาย แล้วก็เป็นลักษณะเหมือนสวนสาธารณะด้วยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นทางเดินนะครับ รอบสระแบบนี้นะครับ แล้วก็มีถนนด้านบนนะครับ ที่ในบริเวณสระนะครับ ก็จะมีปลาค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อนๆที่มาเที่ยวบริเวณสระโกสินารายณ์นะครับ แล้วก็มาชมพิพิธภัณฑ์ชุมชนนะครับสระโกสินารายณ์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถซื้ออาหารปลานะครับ มาทำบุญนะครับ ให้ทานปลาบริเวณด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะก็จะเป็นถนนนะครับ เดินลงมาได้นะครับ ด้านฝั่งนู้นนะครับ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชนนะครับ นะครับวันนี้เป็นช่างประปาฉบับบ้านๆมาในช่วงกลางวันนะครับ คนก็ยังน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าตอนเย็นนะครับ ก็จะมีคนมาออกกำลังกายนะครับ หรือมาเดินพักผ่อนหย่อนใจบริเวณสระโกสินารายณ์นี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ชุมชนสระโกสินารายณ์นะครับ แล้วก็บริเวณสระน้ำโกสินารายณ์นะครับ ซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับที่ผ่านมาทางอำเภอบ้านโป่งนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ ก็สามารถกด จี พี เอส นะครับ นำทางมาได้เลยนะครับ พิพิธภัณฑ์ชุมชนสระโกสินารายณ์นะครับ ก็จะมาถึงที่นี่นะครับ เมื่อเพื่อนๆมาถึงนะครับ ก็สามารถเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์นะครับ ที่นี่นะครับพิพิธภัณฑ์ไม่เก็บค่าใช้จ่ายนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปชมของเก่าของโบราณนะครับ ในสมัยพุทธศตวรรษที่ สิบแปด นะครับ หรือว่าสมัยลพบุรีได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถซื้อของรับประทานได้นะครับ บริเวณรอบๆนะครับ ของพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะมีของขายนะครับ ตลอดเลยนะครับ ในช่วงวันหยุดและตอนเย็นนะครับ แล้วก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ บริเวณสระน้ำโกสินารายณ์ได้นะครับ นี่นะครับวันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆเที่ยวพิพิธภัณฑ์สระโกสินารายณ์แล้วก็สระน้ำโกสินารายณ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อย่างไรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ ในครั้งหน้าครับช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปด้วยบรรยากาศสวยๆแบบนี้ครับ ของสระน้ำโกสินารายณ์นะครับตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ สวัสดีครับ